สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมพบกันเช่นเคยนะครับกับงานรีวิวนะฮะชุดแปลงหน้าตัว Revo นะครับ 2015 นะครับผมตัวนี้แปลงเป็นตัว Revo 2021 ใหม่นะฮะเป็นตัว GR นั่นเองนะครับผมมาในสีดำ 218 นะครับผม และก็ยังมาพร้อมกับตัวไฟหน้าใหม่นะครับเป็นไฟหน้า โปรเจคเตอร์นะครับแบบ bi-beam นะครับผมมาพร้อมกับตัว LED นะทั้งไฟเลี้ยวนะครับไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็ตัวไฟ สูงต่ำนะครับผมในตัวเดียวกันนั่นเองนะครับผม ไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะครับเป็นชุดสายไฟตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายนะครับตัวคิ้วล้อนะฮะกระจังด้านหน้านะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ เพิ่มความสปอร์ตดุดันนะครับให้กับตัวรถอย่างลงตัวเลยนะครับผม ส่วนด้านท้ายนะครับลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรโมชั่นก็จะเป็นตัวไฟท้ายนะครับผมLED ใหม่นะครับเป็นไฟตัว MC นั่นเองนะครับผม part อะไหล่แท้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับคิ้วล้อนะฮะสี่ล้อเป็น part แท้เช่นเดียวกันนะครับเป็นสีดำ218เดียวกันกับตัวรถนั่นเองนะครับผม ท่านใดมี Revo ตั้งแต่ปี 2015 ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันอยากจะแปลงหน้าเป็น GR แบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตาม LK Auto ด้วยนะครับสวัสดีครับ